หายมือเข้าวาดแขนสองข้างประกบมือด้านบนหายใจออกโน้มตัวไปทางด้านขวาลดมือขวาวางไปที่พื้นแล้วยืดสี่ข้างลดลงไปทางด้านขวาค่ะ ไม่ต้องวางศอกก่อนก็ได้นะแต่ถ้าใครวางได้วางค่ะให้เรารู้สึกยืดเหยียดสีข้างด้านซ้ายเปิดหน้าอกช้อนขึ้นนะค่อยๆเลื่อนสายตามองขึ้นหาเพดานค่ะ กดก้นซ้ายติดพื้นนะก้นซ้ายพยายามอย่ายกนะวันนี้ใช้แกนกลางลำตัวค่อนข้างเยอะนะ หายใจสบายๆค้างไว้สาม สอง หนึ่งค่ะหายใจเข้ายกลำตัวตั้งตรงกลับมาส่งแขนขวาประนมมือขึ้นค่ะลดมือซ้ายลงค่ะหายใจออกลดมือซ้ายลงค่อยๆเลื่อนมือซ้ายไปด้านข้างค่ะ ส่งแขนขวา ข้างใบหูนะมือซ้ายวางประคองเบาๆดึงน้ำหนักกลับไปที่กระดูกรองนั่งค่ะ ก้นขวาและขาขวาได้ทำงานนะหายใจสบายๆใครสามารถวางศอกได้วางค่ะวางไม่ได้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าส่งสองแขนกลับขึ้นมาค่ะหายใจออกทวิตบิดลำตัวไปทางด้านขวาเอามือขวาวางเข่า มือซ้ายวางเข่าขวามือขวาวางประคองไว้ด้านหลังหายใจเข้ายืดตัวขึ้นหายใจออกบิดอกส่งไปทางด้านขวาไกลๆมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ มือซ้ายค่ะตั้งเข่าขวาเบาๆนะเอาขาแบบนี้ก็ได้นะคะ รับรู้ถึงการบิดแนวกระดูกสันหลังเอาไว้สาม สอง หนึ่ง ใจเข้าส่งสองแขนกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้ายเอาแขนขวาวางที่หัวเข่าซ้ายมือซ้ายประคองไว้ด้านหลังค่ะยืดตัวยืดหลังขึ้นค่ะ หายใจออกบิดตัวบิดอกส่งไปทางด้านซ้าย บิดจากแกนกลางลำตัวนะแล้วค่อยบิดศีรษะเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ หายใจสบายๆ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้า บิดขออภัยค่ะ ทีนี้เลื่อนมือไว้ด้านหลังสะโพกหันปลายมือเข้าหาลำตัวค่ะ ยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่นะหายใจเข้าเนสะบักเข้าหากันแล้วเชิดอกขึ้น หายใจออกเกร็งหน้าท้องแล้วดันสะโพกลอยขึ้นค่ะเหมือนเราจะส่งสะโพกขึ้นหาเพดานนะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงไม่ต้องขยับตามตัวนะเดี๋ยวจะหลุดเฟรม หายใจสบายๆอยู่ตรงนี้ค่ะทิ้งศีรษะได้ทิ้งกระชับสะโพกเดินขึ้นหาเพดานแขนผลักพื้น ค้างไว้สาม สอง หนึ่งค่ะ ค่อยๆลดสะโพกวางลงค่ะประสานมือด้านหลังค่ะบีบสะบักเข้าหากันค่ะเชิดอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆพับลำตัวโน้มไปด้านหน้าค่ะ เอาแค่สักสี่สิบห้าองศาก่อนเนาะ กำปั้นเราทรงไปทางด้านหลัง active แกนกลางลำตัวเขมวหน้าท้องเก็บนะวันนี้เราโฟกัสที่แกนกลางลำตัวนะคะค้างไว้แค่นี้เลย ให้น้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งนะ สายตามองเฉียงเฉียงไปที่พื้น สามใคร ไปได้มากกว่าก็พับไปเลย วางหน้าผากลงที่พื้นและวางค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ปลายท่าแล้วอยู่ในท่าโต๊ะค่ะ กางนิ้วมือกว้างๆนะคะกระจายน้ำหนักจิกปลายนิ้วมือลงใครที่ข้อศอกแอ่นมากนะคะบิดข้อศอกลงตัวข้อพับบิดเข้าหาลำตัวนะ เราจะได้ใช้แรงจากต้นแขนเราเพิ่มขึ้นค่ะวอร์มแนวกระดูกสันหลังกันด้วย cat and cow นะคะค่อยๆหย่อนหน้าท้องลงกระดกก้นเชิดอกขึ้น cat cow ค่ะ หายใจออกโก่งหลังม้วนก้นกบลงดันลำตัวส่งไปหาด้านหน้าเล็กน้อยโก่งหลังขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าหย่อนหน้าท้องเชิดอกเชิดคางกระดกก้น หายใจออกเขม่าหน้าท้องโก่งหลังสูบสะบัด ตามองที่สะดือ หายใจเข้า เชิดคาง หายใจออกเขม่าหน้าท้องโก่งหลังเก็บคางจิกออกตามองที่สะดือหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะส่งเท้าขวาไปด้านหลังติดปลายเท้านะคะปัดจมูกเท้าขวาลง ให้เรารู้สึกว่าเรากดส้นเท้าขวาลงที่พื้นไม่ถึงไม่เป็นไรนะเราวอร์ม ข้อเท้าขวาแล้วก็น่องขวาขยับไปหน้าไปหลัง ยืดสบายๆก่อนนะหายใจสบายๆออกแรงแต่พอดีนะไม่ต้องฝืนร่างกายนะคะ โอเค อะไรฝ่ามือให้ดีค่ะ แล้วเราค่อยๆโก่งหลัง แมวหน้าท้องเก็บแล้วลอยเข่าซ้ายจากพื้นดึงนะคะเข่าซ้ายไปหาหน้าอกค่ะ หายใจออกวางเข่าซ้ายลงค่ะ เตะขาขวาลอยแขนซ้ายค่ะ หายใจออกวางแขนและขาจิกไว้เหมือนเดิมค่ะหายใจเข้า และเกร็งหน้าท้องยกขาซ้ายขึ้นค่ะขออีกสามรอบค่ะวางเข่าซ้ายลงแขนขาขวายกแขนซ้ายยก สาม สอง หนึ่ง วางขาขวาลงยกขาซ้ายขึ้น วางเข่าซ้ายกลับลงมาค่ะเตะขาขวาลอยไปทางด้านหลังส่งแขนซ้ายอยู่ในท่า bird dog ค่ะคว่ำสะโพกขวากลับลงมา สายตาโฟกัสไปที่หนึ่งจุดนะแต่ตรงนี้พาดมองขาขวาว่าแขนซ้ายจับไปที่ข้อเท้าหรือหลังเท้าค่ะ tiger pose ค่ะหายใจเข้ายืดตัว หายใจออกค่อยๆเตะเท้าขวาใส่มือแล้วเราจะส่งปลายเท้าขวายืดขึ้นหาเพดานค้างไว้ห้า นั้นทรงตัวที่ดี สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยๆคลายมือออกค่ะยังไม่วางเข่านะ ส่งขาขวาไปด้านหลังแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นอีกรอบค่ะว่าแขนซ้ายส่งไปทางด้านซ้ายแล้วที่ขาขวาส่งไปทางด้านขวาค่ะ สาม สอง หนึ่ง กลับมาค่ะวางมือลงค่ะขาขวายังคงลอยค่ะติดปลายเท้าซ้ายค่ะแล้วหายใจเข้า แล้วถีบเท้าขวาซ้ายยืดตรง one leg dog ถีบขาขวา เปิดปลายเท้าซ้ายได้สี่สิบห้าองศานะค้างไว้ตรงนี้ค่ะน้ำหนักไปหาเท้าสะโพกขวาคว่ำลงหาพื้นค่ะ ค้างอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใครอยาก challenge เพิ่มลอยมือซ้ายค่ะส่งมือซ้ายยืดขึ้นหาเพดาน หายใจสบายๆใช้ balance ใช้แกนกลางในการช่วยนะใช้การแข็งแรงจากขาในการพยุงลำตัวค่ะสาม สอง หนึ่ง กลับมาค่ะ วางขากลับลงมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำจะจะยุบศอกเข่าคางวางพื้นค่ะจตุรังก้าวค่ะ up dog ค่ะ หายใจออกถอยสะโพกค่ะ downward facing dog ค่ะ สะโพกขึ้นหาเพดานค่ะค้างไว้ตรงนี้สักสามรอบลมหายใจ กดส้นเท้าติดพื้นนะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว ใครรู้สึกตึงมากจะอนุญาตให้ย่ำเท้าซ้ายก่อนซ้ายขวาก่อนแล้วค่อยกดส้นเท้าติดพื้นค่ะหายใจเข้าลึกหายใจออกให้ยาว กลับในท่า downward facing dog สักครู่นะขาจะสั่นๆหน่อยนะเมื่อกี้เราใช้ขากันค่อนข้างเยอะ ขออีกหนึ่งรอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวยกลำตัวไปด้านหน้า วางขาลงสู่ท่า all four ค่ะหายใจสบายๆไปยังไงยังอยู่กับจอยไม่เอ่ยเดี๋ยวเราจะไปข้างซ้ายต่อนะยืดขาซ้ายไปทางด้านหลังวอร์มช่วงน่องและเท้าด้วยการโยกไปด้านหน้าและด้านหลังนะ ขอขยับนิดนึง วางนี้ engage ลำตัวตลอดนะใครอยากลดพุงห่วงยางรอบเอวฝึกคลาสนี้ ช่วยได้นะ จะร้าวรานหน่อยนะถ้าในวันนี้นะ ไปต่อนะคะจิกขาซ้ายไว้ค่ะเราจะลอยเข่าขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกเข้าแนวหน้าท้องตรงหลังยกเข่าขึ้น วางเข่าขวาเตะขาซ้าย ส่งขาส่งแขนขวาขึ้น bird dog ค่ะวางมือและขา ลอยเข่าขวา วางเข่าลงขาซ้ายแขนขวายกขึ้นค่ะอีกสามรอบค่ะ ยกเข่าขวาขึ้นค่ะ ส่งแขนขวาและขาซ้ายขึ้น ยกขาขวาขึ้นโก่งหลังค่ะ โฟกัสที่หนึ่งจุดด้านหน้าค่ะเตรียมเข้า tiger pose นะ เราจะไม่เปิดสะโพกหงายนะสะโพกซ้ายคว่ำลงมางอภาพงอขาซ้ายค่ะจับไปที่ปลายหลังเท้าหรือข้อเท้าก็ได้นะคะยืดตัวขึ้น แล้วดึง เตะขาขึ้นหาเพดานหาหนึ่งจุดการโฟกัสค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ คลายค่ะค่อยๆคลายยังไม่วางเท้านะแขนขวาส่งไปทางด้านข้างแล้วเตะขาซ้ายส่งไปด้านข้างค่ะ เซตท่าได้แล้วเราค่อยๆเตะไปทางด้านข้างเราไม่โล้ลำตัวไปทางด้านขวานะนี่จะติดกำแพงนะขาก็เลยไม่ตรงนะพยายามให้ตรงนะ กลับมาค่ะวางมือลงกดส้นเท้า ออก โด่งกดส้นเท้าขวาขึ้น หนูรู้สึกตึงๆในท่านี้สักครู่นะผู้ฝึกใหม่รู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆหาอยู่ในท่านี้ได้เลยหรือจะอยู่ในท่า downward facing dog ก็ได้นะค่อยๆยืดขาจะสั่นๆหน่อยนะอย่าลืม อย่าลืมเกร็งแกนกลางลำตัวนะค่อยๆถ่ายน้ำหนักแล้วลอยมือขวาขึ้นอุ้ยหวัง ส่งแขนขวายืดไปทางด้านหลัง นะหนึ่งจุดในการโฟกัส สาม สอง หนึ่งค่ะค่อยๆวางแขนและขาลงค่ะวิญญาณขาเข่าอกข้างวางพื้นไหลตัวขึ้น up dog หรือจตุลังกา หายใจออกจิกไปเท้าโด่งสะโพกขึ้น Mountain Pose ค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว ขยับเท้าซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนได้นะคะแต่คลายไว้กดส้นเท้าติดพื้นได้เลยแบบใจได้เลย โด่งสะโพกขึ้นหาเพดานกดหัวไหล่ห่างหูค่ะขาจะสั่นๆหน่อยนะ นั่งลงทับส้นเท้าค่ะวางนิ้วโป้งเท้าประกบกัน แล้วนั่งลงทับส้นเท้าเหยียดแขนไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดค้างไว้สาม สองหนึ่งค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะช่วยลดห่วงยางรอบเอวในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ